ออกมาสิวะแน่จริงออกมา นี่เพื่อนหาให้เจอนะเว้ย ฉันว่ามันอยู่ในพื้นที่นี้แหละ เราหาไม่เจอเลยอะฉันไม่เจอตอนนี้นายเจอไหม เจอหรือเปล่าเพื่อน ตอนนี้ฉันยังไม่เจอเหมือนกัน มันอยู่ไหนก็ไม่รู้พยายามดูอยู่ ต้องหาให้เจอนะ ระวังตัวด้วยได้เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ได้ยินไหมเพื่อนตอบด้วย ได้ยินไหม ไอ้พวกโง่เอ้ยตายซะมึง เฮ้ย ตอบด้วยไอ้บ้าเอ้ยแม่งโดนเก็บแล้วแน่เลย มึงอยู่ไหนวะมึงออกมาเดี๋ยวนี้ มึงอยู่ไหน มึงออกมา แน่จริงมึงออกมาเจอกับกูนี่ มึงมาเลย อยู่ไหนวะแม่งเอ้ย หาไม่เจอวะ โถ่ยออกมาสิวะ ท้ากูละ ไม่นะ ยังไม่ตายอีกเหรอไอ้หน้าโง่ ได้ เดี๋ยวจะสงเคราะห์ให้ไปสบายนะเพื่อนนะ โอเค เรียบร้อย ว่าไงทหาร เจออะไรบ้างไหม ผู้กอง สวัสดีครับผู้กองสวัสดีจ้า ผมไม่เจอครับโอเคจะไปก่อนนะ ตอนนี้ไม่เจออะไรเลยเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรอะ อะไรวะ เฮ้ยน่าเบื่อวะไม่เจออะไรเลย โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งคน แล้วก็ไอ้นี่ เดี๋ยวมึงเจอกู เล่นแม่งอย่างนี้เลย ไม่เจออะไรเลยเว้ยนี่นะ ตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติไหนดูให้ทั่วดิ ถ้าอย่าให้กูเจอนะมึง จัดการแม่งซะเลย อะไรเนี่ย ไปกูไป ไป เฮ้ยไม่เจออะไรเลยเว้ย เฮ้ยมาไงเนี่ย ว่าไงเพื่อนเป็นไงบ้างสบายดีแล้วนายล่ะเหมือนกันวะตอนนี้หิวข้าวชิบเป่งเลยเนาะหิวเหมือนกันน่ะ แล้วนายเจออะไรไหมไม่เจอเหมือนกันแล้วนายล่ะไม่อะโอเค เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยนี่ ตอนนี้มันผิดปกติแล้ว ทีมหนึ่ง พวกนายอยู่ไหนกัน ทำไมไม่ได้ยินเลยวะปกติต้องอยู่กัน10 กว่าคนสิวะ ไม่รู้อะไปดูดิ แม่งเอ้ยหายไปไหนกันวะ ไอ้บ้าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอะ ทีมหนึ่งได้ยินไหมถ้าได้ยินตอบกลับด้วยนี่ทีมสอง ผู้นายอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหนกันตอบที ได้ยินไหม อยู่ไหนเนี่ย ได้ยินตอบกลับด้วยทีมหนึ่ง เพื่อนทำไมเงียบไปเฮ้ย โอเคโชคดีที่ยังไม่ alert ล็อต ฝั่งคันนี้ฉันเคลียร์ได้เกือบทั้งหมดแล้วฝั่งของนายล่ะ ฝั่งของฉันเจอแต่ sniper ล้วนๆเลยเพื่อน ขอให้โชคดีนะเพื่อนนะ เดี๋ยวฉันจะรีบเคลียร์ แล้วฉันจะวางระเบิดที่นี่ให้เป็นจุนเลยโอเคล็อตเหมือนจะมีคนมาแล้วฉันจะรีบไปเคลียร์ ตัวที่นี่ดูให้หมดเลย เราประจำพื้นที่ตรงนี้ไว้ sniper ดูให้ด้วย ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวดูให้นะ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกตินะสหาย พยายามดูให้แน่ใจนะเพื่อนได้เลย ผู้กองตอนนี้ผมไม่เจออะไรครับ แม่งอยู่ไหนวะ เจออะไรไหม ถ้าไม่เจออะไรนะไม่เจอ sniper จัดการทีนะได้ผู้กองสั่งมา เดี๋ยวฉันจะเจออะไรที่ผิดปกติฉันจะยิงเลย อยู่ไหนวะ sniper ตอบกลับด้วย sniper โอเวละผู้กองครับ sniper โดนเก็บแล้วถ้าอย่างนั้นผู้นายระมัดระวังตัวครับผมผู้กอง ยืนดูอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะไรเลยไปก็เถอะเพื่อนได้เลยเพื่อนไปเจออะไรกูยิงแม่งให้ออกมาสิวะ แม่งเอ้ย มึงอยู่ไหนวะไอ้บ้าเอ้ยมึงออกมา